บทละครพูดเรื่องมัทนะพาธา เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักมากมายที่เป็นตำนานให้จดจำ ดั่งตำนานแห่งความรัก อันเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 เนื้อหาจะกล่าวถึงความรักที่แสนเศร้าจากนางฟ้าสู่ดอกกุหลาบ
ออกไป
ท่านเป็นอะไรหรือท่านสุเทพ
เจ้าก็รู้ว่าข้ามีเรื่องทุกข์ใจอันใด
เพียงเพราะผู้หญิงคนเดียวยายท่านจึงจมปักนักเล่า
ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมนางมัทนาของข้าได้
ข้าพอที่จะรู้จักผู้วิเศษคนหนึ่งจะช่วยท่านได้
ใครหรือ
เขามีนามว่ามายาวินเพคะ
ไปตามเขามาหาข้า
เพคะ
เจ้าคือมายาวินอย่างนั้นเหรอ
ขอรับ
เจ้าจะช่วยข้าได้อย่างไร
ข้าจะมีสะกดให้นางมารักท่านได้
งั้นก็ลองดู ไปตามนางมาหาข้า
ขอรับ
เจ้าหรือคือมัทนา
เพคะ ท่านเป็นใคร
หากท่านสุเทพตรัสถามอะไรให้เจ้าตอบด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวาน ไม่ว่าเจ้าจะเข้าใจหรือไม่ก็ตาม ตามข้ามา
เพคะ
มาแล้วหรือมัทนา เจ้าเป็นเยี่ยงไรบ้าง ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน
ข้าจะเป็นอย่างไร ก็แล้วแต่ใจท่านจะปรารถนา
แล้วเจ้ารักข้าบ้างหรือยัง ข้ารักเจ้ายิ่งนัก
ข้าจะชอบหรือไม่ชอบ ก็แล้วแต่ใจท่านจะปรารถนา
ข้าถามเจ้านะมัทนา เจ้ารักข้าหรือไม่
ข้าจะรักหรือไม่รัก ก็แล้วแต่ใจท่านจะปรารถนา
เจ้าทำอะไรกับนาง
กระหม่อมทำตามที่ท่านบอก ให้ร่ายเวทมนต์ให้นางมาหาท่านแล้วตามประสงค์ของท่าน
งั้นเจ้าคลายมนต์เสีย
หากข้าจะคลายมนต์นางก็ไม่มีวันรักท่าน เพราะชาติปางก่อนท่านเคยทำกรรมร่วมกันมา ท่านเคยยกทัพไปตีเมืองบิดาของนาง และบังคับนางมาแต่งงาน
ยายเจ้าเพิ่งสนใจอดีตนักเล่า คลายมนต์เสียเถิด ข้าจะทำให้นางมารักข้าด้วยตัวของข้าเอง
พวกท่านเป็นใคร
ช้าก่อนมัทนา
ท่านเป็นใคร
สุเทพ ข้าชื่อสุเทพ ข้ารักเจ้า ข้าอยากให้เจ้ามาเป็นคนรักของข้า
แต่ข้าเป็นเพียงนางฟ้าต่ำต้อย ไม่คู่ควรกับท่านหรอกเพคะ
มิเป็นอันใดหรอก ขอแค่เจ้า กับข้ารักกันก็เพียงพอแล้ว
แต่ข้าไม่ได้รักท่าน
เจ้า ในเมื่อข้ารักเจ้าแล้ว เจ้าไม่รักข้าตอบ ข้าจะสาปเจ้า ให้ไปเกิดบนโลกมนุษย์
ด้วยความโกรธของสุเทพ จึงสาปให้นางมัทนาลงไปจุติบนโลกมนุษย์ กลายเป็นดอกกุหลาบ แล้วจะสามารถกลับกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ในทุกๆวันที่พระจันทร์เต็มดวง แต่หากนางมัทนามีความรัก ก็จะหลุดพ้นจากคำสาป ไม่ต้องกลับกลายร่างเป็นดอกกุหลาบเช่นดังเดิม แต่หากวันใดนางมัทนามีความทุกข์ในความรัก ให้นางมัทนากลับมาวิงวอนขอความช่วยเหลือจากสุเทพได้
ความรักไม่ใช่การที่ได้ครอบครอง แต่เป็นการที่เรายอมเสียสละเพื่อให้คนที่เรารักมีความสุขกับสิ่งที่เขาเลือก ถึงแม้จะบังคับกายเขาได้ แต่ก็ไม่สามารถบังคับใจเขาได้ แม้เราจะไม่ได้เขามาครอบครองเป็นของเรา แต่อย่างน้อยครั้งหนึ่งเราก็เคยรักเขา แม้จะเป็นรักเพียงแค่ฝ่ายเดียวก็ตาม